เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีศบคย้ำยังต้องใช้แอปพลิเคชันไทยชนะต่อแม้ไม่พบผู้ติดเชื้อในประเทศแล้วขอประชาชนรักษามาตรการ ห้าบวกหนึ่ง ไว้ขณะยังไม่สรุปวันหยุดชดเชยสงกรานต์ย้ำไม่สามารถหยุดสามวันติดกันได้จะพิจารณาทยอยให้หยุดทีละวันแทน สิบสี่นาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีตลาดหลักทรัพย์เผยเซ็ตพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนสอดคล้องตลาดหุ้นเอเชียหลังโควิด สิบเก้า ดีขึ้นผ่อนคลายกิจกรรม สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีกระทรวงคมนาคมมั่นใจยกเลิกเคอร์ฟิวผ่อนคลายมาตรการสามารถรับมือดูแลประชาชนเดินทางได้ สิบสี่นาฬิกาสี่สิบสองนาทีมัลลิกาเผยกระทรวงพาณิชย์เร่งดูแลเกษตรกรที่อยู่ระหว่างอุทธรณ์รับเงินเยียวยาล่าสุดจ่ายเดือนแรกไปแล้วกว่า เจ็ดจุดหนึ่งสี่ ล้านรายล่าสุด สิบสี่นาฬิกาห้าสิบหกนาทีคณะแพทย์โรงพยาบาลขอนแก่นยื่นหนังสือเรียกร้องความเป็นธรรมต่อนายกรัฐมนตรีปมย้ายหมอชาญชัยทุจริตเงินทอนยาขณะอนุทินขอให้ใจเย็นรอผลการสอบสวนก่อนย้ำไม่ย้ายโอนใครทั้งสิ้น
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup